คนดีและคนไม่ดีก็อยู่ในคนคนเดียวกัน หากเรามองคนอื่นเป็นคนไม่ดีเราต้องทวนกระแสกลับมาดูตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เขาไม่ดีนั้นตัวของเราเองมีไหม มองทุกคนให้เหมือนกับมองตัวของเราเขามีความอิจฉาริษยาเราล่ะมีไหม เขาอยากได้อยากมีเราล่ะมีไหม เขาอยากฟังแต่คำสรรเสริญเยินยอเราล่ะมีไหม เราเคยผิดพลาดอะไรมาเขาก็เคยผิดพลาดกันมาเหมือนเหมือนกันกับเราทุกคนต่างก็เคยผิดพลาดกันมาด้วยกันทั้งนั้น ที่มันทำผิดพลาดก็เพราะว่ามันไม่รู้ถ้าหากว่ามันรู้แล้วใครล่ะจะกล้าทำผิด อย่ามัวไปเสียเวลากับการมองความผิดพลาดของคนอื่นเลย แก้คนอื่นมันแก้ยากหันมาแก้ตัวเองเสียดีกว่า แก้ตัวเองอย่าให้กลับไปผิดพลาดอีกแก้ตัวเองให้กลับเข้าสู่เส้นทางสงบความสงบนั่นแหละเป็นเส้นทางแห่งความปกติ เครื่องมือและวิธีการไปสู่เส้นทางแห่งความสงบคือทาน ศีลสมาธิปัญญา